ตะกรุดคลังแสง ฉายา เล็กพริกขี้หนู พ่อท่านจรูญ วัดเขาเมืองเก่า ศิษย์พ่อท่านปาน วัดเขาอ้อ จังหวัดพัทลุง พุทธคุณ ใช้ป้องกันตัว กันงูเงี้ยวเขี้ยวขอ สัตว์มีพิษ แคล้วคลาด คงกระพัน มหาอุด คนที่นำไปใช้ไปบูชา ต่างมีประสบการณ์เช่น ได้มีเด็กชายวัย 2 ขวบกว่าคนหนึ่ง ที่แขวนตะกรุดคลังแสง บ้านอยู่ข้างสถานีอนามัย วันหนึ่ง ได้วิ่งเล่นไปที่ต้นไม้ข้างสถานีอนามัย บังเอิญเขาเข้าไปเล่นที่ต้นไม้ ซึ่งมีผึ้งทำรังอยู่ ด้วยความไร้เดียงสาของเด็กตัวน้อย ได้เอามือไปจับรังผึ้ง ทันใดนั้น ฝูงผึ้งก็บินมาตอมเด็กเพื่อทำร้าย เด็กน้อยร้องเสียงดังทำให้หมอที่สถานีอนามัย และคนที่อยู่ใกล้ได้ยินเสียง เลยวิ่งเข้ามาช่วยเด็กทันที หมอได้อุ้มเด็กวิ่งหนีฝูงผึ้งนั้น พาเด็กวิ่งขึ้นอนามัย ช่วยเด็กได้อย่างปลอดภัย หมอกับชาวบ้านนั้นโดนผึ้งต่อยเยอะมาก ทุกๆ คนในที่นั้นคิดว่าต้องปฐมพยาบาลเพื่อเอาเหล็กในที่ตัวเด็กออกก่อน ปรากฏว่าพอหมอตรวจทั่วร่างกายเด็กกลับไม่มีเหล็กในของผึ้งแม้แต่อันเดียว และไม่มีรอยบวม รอยแดงแม้แต่น้อย ทั้งที่ผู้ใหญ่ที่เข้าไปช่วยโดนผึ้งต่อยอย่างหนัก ทุกคนต่างสงสัยว่าเกิดจากอะไร ตรวจสอบดูเจอเพียงแค่ตะกรุดดอกเล็กแขวนอยู่ที่คอเด็กแค่เพียงดอกเดียว ทุกคนเชื่อว่าเป็นอานุภาพของตะกรุดที่ช่วยคุ้มครองเด็กให้ปลอดภัยจากผึ้ง